สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาทำแกงปูนะคะ เราจะใช้ตรงส่วนของอกเขานะคะ มาทำ ถ้าเมื่อก่อนก็จะใช้ตำเอา เราจะแกะก้ามแกะขาเขาออกแล้วก็จะเอาไปตำนะคะ แล้วเราก็จะเอามาคั้นน้ำ แต่อันนี้เราจะใช้ปั่นเอา ใช้เครื่องปั่นปั่น เครื่องที่เราจะเตรียมก็คือจะมีต้นหอมนะคะ จะมีต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว แล้วก็จะมีพวกตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หรือถ้าใครจะทุบพริก ใส่ด้วยก็ได้นะคะ ใส่พริกด้วยก็ได้ ส่วนมันปูนะคะ มันปูคือตรงนี้เราเขี่ยแล้วเราก็ เอาไว้ใส่เขาตอนที่เดือดเดือดนะคะ มันปูเอาไปใส่ด้วยกัน นี้เลยนะคะ เราก็จะมาเขี่ยมันปูกันก่อนเลย อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้ว นี่นะคะที่เราได้ มันปู ต่อไปเราก็จะทำการตัดขาปูนะคะ นี่เลย อันนี้ถ้าใครจะตำหมดทั้งขาเลยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าต้องเอาไปล้างก่อนเนาะ เดี๋ยวของอ้อมจะแกะเอาแต่ตรงนี้ไปปั่น เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ที่เราปั่นตะกี้ นะคะเราก็ต้มน้ำใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ถ้าเราต้องการ น้ำเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ อันนี้ใส่น้ำน้อยๆก่อนแล้วค่อยเติมทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ข้น แต่ถ้าใครมีปูน้อยเราก็จะตอกไข่ใส่ด้วยตีตีตีไข่ก่อน แต่อันนี้คือเรามีปูเยอะแล้วเราไม่ใส่ไข่นะคะ อันนี้ของอ้อมอ้อมขอแบ่งไว้ทำลาบ อี พี หน้าด้วย เพราะว่าได้เยอะ ทีแรกว่าจะทำอีก อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ อันนี้คือเราไม่ได้ใส่น้ำนะคะ เราจะเอามายะ เอามา เอามาตั้งไฟเลย ให้เขาตกตะกอน แล้วเราก็จะเอาไปทำลาบนะคะ สำหรับหม้อนี้ ส่วนในกะละมังนี้เราจะเอาไว้ทำแกงปูนะคะ แต่ว่า อี พี นี้เราขอทำแกงปูก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปูที่เราปั่นไว้นะคะ ลงไป มันปูเราก็ใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ อันนี้คือใส่ผงปรุงรสนะ เขากำลังตกตะกอนแล้ว แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไปพอประมาณเราชิมก่อนเราก็จะเค็ม เราก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ หลังจากชิมรสแล้ว แล้วเราก็เติมจนพอใจแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใครจะทำข้นกว่านี้ก็ใส่น้ำน้อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ กลิ่นก็จะโชยมาเลยนี่นะคะ แบบนี้เลย แกงปูค่ะ อ่ะ สำหรับเมนูนี้คลิปนี้นะคะ อ้อมเห็นแล้วว่าไม่ค่อยข้น อ้อมก็เลยจะใส่ไข่ที่เราตีไว้แล้วนะคะ ลงไป แล้วมาดูกันนะคะว่าเขาจะได้รสสัมผัสที่มากกว่า มากกว่าปูธรรมดา อ่า เห็นไหมคะ เขาจะข้นขึ้น ใส่ไข่แค่ฟองเดียวนะคะ ฟองเดียว แล้วรอไข่สุก แล้วเราก็ปิดได้เลยอันนี้คือ อันนี้คืออ้อมใส่น้ำเยอะไป เพราะว่าอ้อมก็แบ่ง แบ่งไว้ทำลาบด้วยเนาะ เราก็เลยอยากให้เขาข้นๆ มีเนื้อ มีเนื้อเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็เลยตอกไข่เพิ่มไป แต่ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้คือเมนูนี้ลูกสาวกินด้วยนะคะ เรา เราก็เลยไม่ใส่พริก ใครจะใส่พริกแบบทุบพริกสดใส่ อันนี้ก็ได้นะคะ ไข่สุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะสำหรับเมนูแกงปูนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของอ้อมด้วยนะคะ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับลาบปูที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ